ร้องเพลงครั้งแรกของผมนะ การร้องเพลงในชีวิตเลยครั้งนี้คือครั้งแรกครับ
เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำลาย เธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you.
ผมเนี่ยเป็นคนที่โตมาแล้วไม่เคยมีความคิดว่าจะแต่งงาน เวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันน่ะคือปีนี้เป็นปีที่5นะครับ มันมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาเองครับว่าโอเคเราอยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนนี้ตลอดไป
เราสามารถฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ได้แน่ๆ